วันนี้สายมูห้ามพลาดนะคะ เพราะเรามามูกันที่ พระพิฆเนศห้วยขวางค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook PATTIE SEPTEMBER เทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวาง เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ว่าขอพรแล้วสำเร็จเกือบทุกครั้ง เทวาลัยตั้งอยู่ที่สี่แยกห้วยขวางค่ะ มาง่ายมากๆ ถ้าใครมา MRT มาลงที่สถานีห้วยขวางได้เลยค่ะ เดินจาก MRT มาประมาณ 100 เมตร ก็ถึงแล้วค่ะ อยู่หน้าทางเข้าตลาดห้วยขวางพอดี วันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นวันอะไร คนเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ ที่นี่จะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าสะดวกเวลาไหนก็มาตอนนั้นได้เลยค่ะ ด้านในจะมีเทพและรูปเคารพหลายพระองค์เลยนะคะ แต่ว่าองค์ประธานจะเป็นองค์พระพิฆเนศปางยืนประทานพร มี1เศียร 4กร 9เดินบนดอกบัว และพระองค์นี้ยังเป็นที่ขนานนามว่าเป็นหนึ่งในพระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เคล็ดลับที่ไม่ลับว่าเราจะไหว้ยังไงให้สมความปรารถนาให้ปังทั้งปีในปี 2024 นี้ค่ะ ไปเริ่มกันเลย ขั้นแรกเรามาเริ่มที่การเตรียมของไหว้ก่อนนะคะ โดยส่วนตัวของแพทเองขอแนะนำเป็น 8 ชนิดแล้วกันนะคะ แต่ว่าแต่ละชนิดไม่จำเป็นต้องใช้ทุกอย่างก็ได้ ให้เลือกมาเฉพาะบางอย่างที่เราสะดวกก็ได้นะคะ อย่างที่ 1 ได้แก่ ธูปและเทียน หรือตะเกียงน้ำมัน แต่ว่าเทียนและตะเกียงน้ำมันควรใช้เป็นคู่นะคะ ซ้ายและขวา สำหรับบางท่านอาจจะถวายกำยานเพิ่มเติมก็ได้นะคะ 2. ดอกไม้สด หรือพวงมาลัย ขอแนะนำเป็นดอกดาวเรืองหรือพวงมาลัยดาวเรืองนะคะ จะได้ง่ายต่อการหาซื้อค่ะ 3. น้ำสะอาด จะเทใส่แก้วหรือมาเป็นขวดเปิดฝาก็ได้นะคะ 4. นมสดหรือโยเกิร์ตรสจืดที่ไม่ผ่านการปรุงแต่ง 5. เนยหรือน้ำผึ้งแท้ 100% 6. ผลไม้สุก อย่างเช่น มะม่วง กล้วย อ้อย และมะพร้าว 7. ขนมหวานที่นิยมถวายนั่นก็คือ ขนมโมทกะ หรือว่าลาดูนั่นเอง และสุดท้ายอย่างที่ 8 ธัญพืชต่างๆ อย่างเช่น ธัญพืชมงคล 9 ชนิด หรือว่าข้าว 9 สี เป็นต้น เอาเป็นว่าที่แพทแนะนำทั้งหมดเนี่ยนะคะ เรียกว่าจัดใหญ่จัดเต็ม แต่ว่าถ้าท่านใดเนี่ยไม่ได้สะดวก ก็สามารถไปหาซื้อของไหว้ที่เทวาลัยพระพิฆเนศได้เลยนะคะ ซึ่งมีขายอยู่โดยรอบ แล้วก็ทางเทวาลัยเองเนี่ยมีจัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านพร้อมแล้วค่ะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงขั้นตอนของการไหว้แล้ว ง่ายๆเลยค่ะ นำของที่เราเตรียมมาเพื่อที่จะถวาย นำใส่พานทั้งหมดเลยนะคะ ที่เทวาลัยมีพานไว้ให้เรียบร้อย เราใส่ได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยนำของไหว้ทั้งหมดนะคะ มาวางไว้ที่ด้านหน้าพระองค์ท่าน เสร็จแล้วจุดธูปเทียนให้เรียบร้อย นำธูปและเทียนไปปักไว้ก่อน เสร็จแล้วมานั่งคุกเข่านะคะ ตรงด้านหน้า แล้วก็ทำการสวดนะคะ บทสวดจะมีอยู่ด้านหน้าให้เราเรียบร้อย ดังนี้ค่ะ เวลาไหว้นะคะ ต้องห้ามลืม บอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เวลาตกฟาก ข้อมูลส่วนตัวต้องครบ เพื่อเป็นการระบุตัวตนว่าเป็นเรา แล้วก็เวลาขอพรต้องตั้งใจ โดยส่วนตัวขอแนะนำนะคะว่า ขอพรเพียงข้อเดียว เอาที่เราต้องการแล้วอยากจะสำเร็จในพรนั้นจริงๆ เพื่อที่สุดท้ายแล้ว เวลาเราสำเร็จแล้วเนี่ย เราจะได้มั่นใจได้ว่ามาจากพรของพระพิฆเนศที่ได้ช่วยเราที่นี่แน่นอน และเคล็ดลับที่หลังจากไหว้เสร็จแล้วเนี่ยต้องทำห้ามลืมเด็ดขาดนั่นก็คือ การกระซิบหูของหนูมุกสิกะบริวารขององค์พระพิฆเนศให้ช่วยเราอีกแรงนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเดินไปถึงหนูมุกสิกะนะคะ ขอแนะนำให้นำพวงมาลัยที่เราได้เอามาไหว้เนี่ย เอาไปวางไว้ตรงฝ่าพระบาทขององค์พระพิฆเนศก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เอามือแตะฝ่าพระบาทเล็กน้อย แล้วมาแตะที่หน้าผากจะได้ปังยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเดินตรงไปที่หนูมุสิกะเลยนะคะ การกระซิบก็ง่ายๆเลยค่ะ เวลากระซิบหูซ้ายให้เอามือข้างหนึ่งปิดหูขวา พอเรามากระซิบหูขวาให้เอามืออีกด้านหนึ่งปิดที่หูซ้ายไว้ค่ะ จากนั้นก็บอกว่าให้ช่วยบอกองค์พระพิฆเนศให้พรที่เราขอเนี่ยสำเร็จได้โดยไวนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นความเชื่อที่เล่าต่อกันมาว่าทำแบบนี้แล้ว เราจะสำเร็จได้เร็วมากกว่าเดิมค่ะ และหลังจากเราได้ไหว้พระพิฆเนศแล้ว หากมีเวลาอยากแนะนำให้ไหว้เทพองค์อื่นด้วยนะคะ ซึ่งมีหลายพระองค์เลยได้แก่ องค์พระราหู องค์พระตรีมูรติ องค์พระแม่อุมา องค์พระศิวะที่อยู่ด้านใน แล้วก็องค์พ่อปู่ฤาษีอีกหลายองค์เลยค่ะ ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยมีความเชื่อว่าให้พรได้แตกต่างกัน ฉะนั้นแล้วมาทั้งทีก็ต้องขอให้ครบทุกองค์นะคะ เพื่อที่กลับไปแล้วจะได้ปังทั้งปีเลยค่ะ สุดท้ายแล้วการมูเตลูก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทำแล้วก็ทำแต่พอดี อย่าให้เดือดเนื้อร้อนใจ แล้วก็อย่าให้เดือดร้อนตัวเองด้วยค่ะ ทำแล้วควรจะได้ความสบายใจ ใครที่สนใจนะคะ ก็มาได้เลยค่ะ มาง่ายมากๆที่เทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวาง ส่วนคลิปหน้า แพทจะพาไปมูที่ไหนอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปมูที่ไหน สวัสดีค่ะ